เฮ้ย มีคนเข้ามาว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม หาเพลงคนเฒ่าฟังดีกว่าวิ่งว่าววิ่งว่าวไอแดนสอบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนในเกม
วันนี้อยู่กับ
ครับผม
live stream ROV
นี่อยู่กับ live stream ROV
ในการดันมูลาดไปติดเม็ดส้ม
ในการดันมูลาดไปติดเม็ดส้ม
ครับ
ครับผม ยากมากเลยนะแก
ยากมากเลยนะแก
เปิดเทอมเมื่อไหร่
เปิดเทอมเมื่อไหร่
ไม่รู้ครับ เปิดเทอมเมื่อไหร่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับเปิดเทอมเมื่อไหร่ไม่รู้ครับ
เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเด็ด
ผมโคตรอยากได้ skin คิริโตะ
โคตรอยากได้ skin คิริโตะ
ทำไงดีครับ
ทำไงดีครับ
งั้นช่วยสนับสนุนหน่อยนะ
งั้นช่วยสนับสนุนหน่อยนะ
เล่นมังกรป่ะขอสลับปลาได้ไหม
ขอสลับปลาได้ไหม
<coughs> ขอได้ไหมขอปลาได้ไหมไม่อยากเล่น carry เลย
<coughs> ขอได้ไหมขอปลาได้ไหมไม่อยากเล่น carry เลย
เย้ยังไม่กูได้ Dark Slayer
เย้ ยังไม่กูได้ Dark Slayer
ของผม
เก็บคะแนนเก็บ
มาร์ค
เก็บคะแนนเก็บคะแนนเดี๋ยวจะโยนใส่นะ
คะแนนเดี๋ยวจะโยนใส่นะ ไม่อยากอันนี้เลย
ไม่อยากอันนี้เลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนที่จะเข้ามาใหม่ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
แป๊บนึง
หนึ่ง
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เนี่ย
เนี่ย
เซ็กซี่ เรื่องเดิมทุกทีทุกที ทำมาอย่างนี้ไม่ยอมจะแพ้ซีไม่ได้แพ้ซี ทีทุกทีทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องแพ้ซีแรดมันไม่ดี โย
โย
โอเค
โอเค
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วย
เดี๋ยวคนนี้ คนนี้สวัสดี
อะไรอย่างวะ
อะไรอย่างวะ
คืออะไรวะ
คืออะไรวะ
สวัสดีนะครับสวัสดีคนด้วยนะครับสวัสดีคนด้วยนะครับ
นี่แคส
มาเข้ามาอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
เข้ามาอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ไม่เล่นครับกูไม่เล่นแครี่ครับทำไมอ่ะ
ไม่เล่นครับกูไม่เล่นแครี่ครับทำไมอ่ะ
เอาไว้สำหรับคำหยาบด้วยนะครับผมนะแล้วก็ใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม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 ทุกคนนะครับ
เอาไว้สำหรับคำหยาบเลย ก็ใหม่ ทุกคนนะครับ
อุ้ยเม็ดฟ้าอุ้ย
อุ้ยเม็ดฟ้าอุ้ย
เต้เจอเม็ดส้ม
เต้เจอเม็ดส้ม
กูเจอแก๊กเม็ดส้ม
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 เอาวะ
กูเจอแก๊กเม็ดส้ม
รับประเทศมาน้องไม่ส้ม
ใช่
ใช่
เย็ดลูก
ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยแก๊กเม็ดส้มวะทุกคน
ใคร วันนี้แก๊กเม็ดส้มวะทุกคน
เนี่ย เขามีเม็ดกัน 3คนนะเรากับผมกับเดอะแฟตเดอะแฟตยังโลตันนะผมแค่โล 3
เนี่ย เขามีเม็ดกัน 3คนนะเรากับผมกับเดอะแฟตเดอะแฟตยังโลตันนะผมแค่โล3
ไอ้สัตว์ทีมเขาตันทุกตัวเลย
สัตว์ ทีมเขาตันทุกตัวเลย
เอาเรื่องเติมไปเยอะไง
เอาเรื่องเติมไปเยอะไง
แค่บอลแค่บอล
แค่วันแค่วัน
<laughs> แคบแล้วอะ
โอเคแค่ไปบอกไปโซ
โอเคแค่ไปบอกไปโซ
ว่าเม็ดส้มกับเม็ดฟ้ามันมาได้เก่งอย่างที่คิดนะโอเคก็
ว่าเม็ดส้มกับเม็ดฟ้ามันมาได้เก่งอย่างที่คิดนะโอเคก็
ถ้าไม่เลื่อนไป5 กรกฎาคมนะ
ถ้าไม่เลื่อนไป 5 กรกฎาคม
อันนี้เดือนยัง
อันนี้เดือนยัง
อันนี้เดือนอะไรเพื่อน
จูนอะเดือนอะไรวะ
อันนี้เดือนอะไรเพื่อน
จูนเฮียวะ
จูนเฮียวะ
คือปฏิทินเนี่ยไอคอมกูมันเป็นภาษาอังกฤษไงจูนอะ
มิถุนามิถุนาเพื่อนมิถุนา
มิถุนามิถุนาเพื่อนมิถุนา
แต่อ
ใช่ใช่
ี
แต่อ
อานามันบอกว่าข้าบเลื่อนไป 5 มิถุนานะ
ี อาณาบอกว่าครับเลื่อนไป5มิถุนายนนะ
ไอ้ ภาพชัดไหมครับทุกคนมันปรับเป็น 1080p ได้หรือเปล่าหรือว่ามันได้แค่นี้
ภาพชัดไหมครับทุกคนมันปรับเป็น 1080p ได้หรือเปล่าหรือว่ามันได้แค่นี้
หาเงินเก็บเงินซื้อสายแลนครับ
หาเงิน เก็บเงินซื้อสายแลนครับ
นะ
เนี่ย
ตาเบิร์ดสตรีม
ตาเบิร์ดสตรีม
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
หมดชิดเชีย
หมดชิดเชีย
เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้อ้อยโดน
เอาแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้อ้อยโดน
ล็อกขาให้อ้อย
ล็อกขาให้อ้อย
เออออกไม่ได้นะ
เออออกไม่ได้นะ
อุ้ย โอ้โหออกไม่ได้จริงด้วย
โอ้โหออกไม่ได้จริงด้วย
ไม่ได้ดิช็อตนี้
ไม่ได้ดิ
ทำไมผมดูเหมือนโยนๆเลยปะ
ทำไมผมดูเหมือนโยนๆเลยปะ
เอ้ยเล่นไม่ได้
เออ เห็นไม่ได้
อยากเอาเป็นป่ามากกว่าป่ามันจะเกิดกว่านี้นะบอกเลย
อย่าเอาเป็นป่ามากกว่าป่ามันจะเกิดกว่านี้นะบอกเลย
สวัสดีทุกคนในแคปไม่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีคนในแคบเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
อยากเอาไปเล่นป่าจังเลย
อยากเอาไปเล่นป่าจังเลยี
ทำไงด
ทำไงดี
เล่นโหมด Challenger มาเลยได้ carry ตลอดเลยโคตรงงเลย
เล่นโหมด Challenger มาเลยได้ carry ตลอดเลยโคตรงงเลย
ป่าไม่ค่อยจะได้
ป่าไม่ค่อยจะได้
เนี่ย
เนี่ย
โอเค
โอเค
กำลังไป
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 เอาวะ
เอาวะ
โดนฟอร์เรนสวนเอา
โดนฟอร์เรนสวนเอา
ล็อกขาให้แล้วสวย
ล็อกขาให้แล้วสวย
มาต่อได้นะเนี่ย
มาต่อได้นะเนี่ย
โอ้โหเกือบ อะไรอะไรแรดอะไร
อะไรอะไรแล้วอะไร
อะไร
อะไร
อะไรมีคีบังอะไรอะ
อะไรมีคีบังอะไรอะ
อะไรอะเลสมีคีบังอะ
อะไรอะเลสมีคีบังอะ
โดนมาโดนมา
โดนมาโดนมา
อุ้ยชี้ในเทียโดน
อุ้ยชิเทียโดน
เดี๋ยวตายไม่เป็นไร
ตาย
โอเค
โอเค
เพลงดีกว่า
เพลงดีกว่า
อุ้ย เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีคนด้วยนะครับ
เข้ามาอย่าลืมกดติดตาม สวัสดีคนด้วยนะครับ
จะโดนด่าไหมเนี่ยไม่ใช่พิมพ์
จะโดนด่ามั้ยไม่ใช่พิมพ์
จะโดนด่าไหมเนี่ย
จะโดนด่ามั้ย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จะดูอะไรกัน โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ทีไม่มาเลย
ทีไม่มาเลย
สม ว้าวกลับบ้าน
ว้าวกลับบ้าน
โซเลนเตรียมเข้าแล้วนะ
โซเลนเตรียมเข้าแล้ว
เรียบร้อยตาย
เรียบร้อยตาย
สูตรเวล
ดูดเวล
ตัวนี้หนึ่งสอง
ตัวนี้หนึ่งสอง
ปึ้ง โอ้โหแฟดเอาไม่ได้เหรอ
ปึ้ง แฟดเอาไม่ได้
โอ้โหทีมไปไหนหมดเนี่ยโอ
โอ้ทีมไปไหนหมดเนี่ยโอ้
้ แฟดเอาไม่ได้อะโคตรเหี้ยเลยช็อต
แฟดเอาไม่ได้อะโคตรเหี้ยเลยช็อตนี้
เหมือนมันไม่กล้าเอา
เหมือนมันไม่กล้าเอา
ตัวกี้ควรจะได้
จนกี้ควรจะได้
ไอ้
จนจะได้ไอ้
แรดนะ
แรดนะ
แฟดมันเข้าไม่สุด
แฟดมันเข้าไม่สุด
ยินดีทุกคนด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอให้ราคำยาด้วยนะครับผมพูดอะไรไป
ขอให้ราคำยาด้วยนะครับผมพูดอะไรไป
เข้ามาอีกแล้วอ้อย
เอามาอีกแล้วอ้อย
โอเค ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้เลย
ต้นเกมโดนกดยับ หายหมดเลยอะไม่มาเลยอะ
หายหมดเลยอะ
หายหมดเลยอะ
ทีมหายหมดเลยอะ
คือปล่อยเลยอะไอ้เหี้ย
คือปล่อยเลยอะไอ้เหี้ย
เห็นว่าโดนโบอยู่ไม่มาเลย
โดนโบอยู่ไม่มาเลยอะ
ทีม
ทีม
ดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เอาเล่นกากอะไรก็
เล่นกาก
บอกได้นะ เมนผมก็ไม่ใช่เมนเป็นดาร์คเลเยอร์
เมนไม่ใช่เมน
บางทีผมเอาเล่นในป่าด้วยซ้ำอะ
เอาเล่นในป่าเลยซ้ำอะ
นี่เขามาให้ผมป่าเขาไปเล่นป่าอีก
เขาไปเล่นป่า
เพราะผมจะมาเก็บมูลาดด้วย
จะมาเก็บ
มูลาดส้ม มูลาดต้องติดมือส้มให้ได้ นี่ผมคือมูลาด ไม่ยากแต่แถวนี้ เขาเข้าได้
เขาเข้าได้
อ้อยอย่างรั่วอ้อย
อ้อยอย่างรั่วอ้อย
เอาฟิกเกอร์ไม่พ้นระยะป้อมคืออะไรอะ
ระยะป้อม
ช็อตนี้งงเลย
ช็อตนี้
ฟิกเกอร์ออกแล้วแต่ไม่พ้นระยะป้อม
ฟิกเกอร์ออกแล้วแต่ไม่พ้นระยะป้อม
แตก
แตก
เหี้ยเลย
เหี้ยเลย
น่าจะกด skill 2แล้วฟิกเกอร์
น่าจะกด skill 2แล้วฟิกเกอร์
โอ้เงินผมอย่างโหลอ่ะ
เงินผมอย่างโหลอ่ะ
ดูดิ น้อยกว่าโลมีอ่ะคืออะไรวะเนี่ย
น้อยกว่าโลมีอ่ะ
เล่นกู
เล่นกู
เล่นอารินป่าเขาไม่ให้ผมป่าคืออะไรอ่ะ
ป่าคืออะไรอ่ะ
งงมาก
งงมาก
โดนวดีคิก
โดนวดีคิก
ขอชี้ได้ไหมอ้อยโรยเกินไปแล้วนะอ้อย
โรยเกินไปแล้วนะอ้อย
แล้วใหม่อย่าลืมกดติดตามนะผมเม้นได้นะเม้นได้
แล้วใหม่อย่าลืมกดติดตามนะผมเม้นได้นะเม้นได้
เม้นได้นะครับ
เม้นได้นะครับ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหทำไมด้วงมันชอบมาอยู่กับวีเลสจังอะเหมือนมันแค้นอะไรผมหรือเปล่า
ทำไมด้วงมันชอบมาอยู่กับเวเลสจังอะเหมือนมันแค้นอะไรผมหรือเปล่า
เจอเมื่อไหร่ไม่อยู่กับวีเลสตลอดเลย
เจอเมื่อไหร่ไม่อยู่กับเวเลสตลอด
ซิเมทรีย
ซิเมทรี
เข้าไปตาย
เข้าไปตาย
ช็อตนี้
แบบนี้
โอเค
โอเค
ผมได้ล่างเลยนะอ้าวเขาไม่เหมือนกัน
ได้ล่าง เขาไม่เหมือนกัน
ไม่ได้ปะ
ไม่ได้วะ
จริง โอเคได้ละ
โอเคได้ละ
มีร่างสองเลยเหรอ
มีร่างสองเลยเหรอ
โอแค่อะไรอเลนหรือเปล่า
ก็แค่อะไรอเลนหรือเปล่า
แค่อะไรส่วนตัวกับตัวที่มีชื่อว่าอเลนหรือเปล่า
แค่อะไร ตัวที่มีชื่อว่าอเลนหรือเปล่า
โอ้ยพร้อมยิงเลยอ่ะ
หอมยิงเลยอ่ะ
ยิงให้โดนนะเฮ้ยเต็ม
ยิงให้โดนหน่อย
ขาด้วย เต็ม
เต็ม
ข้างหลังไอ้สัตว์
ข้างหลังไอ้สัตว์
โอ้แฟด
โอ้แฟด
ทำอะไรอีกอะช็อตเนี้ยแฟดมันควรจะได้สองจังหวะแล้วนะต้นเกมอะ
ทำอะไรอีกอะช็อตเนี้ยแฟดมันควรจะได้สองจังหวะแล้วนะต้นเกมอะ
ต้นเกมกับตอนเนี้ย
ต้นเกมกับตอนนี้
แฟดเขามั่วมากอะ
แฟดเขามั่วมาก
อุ้ย อาจจะดึงหัวลงเจ็บ
อาจจะดึงสวน
แขนจัด
แขนจัด
แกไม่ส้มก็เก่งเหมือนกันนะนี่
แค่ไม่ส้มก็เก่งนะนี่
มาแบบ โอเค ห้องใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมกดติดตามไว้ไง โอเค
โอเค
คอมเมนต์ได้นะครับผมคนที่เข้ามาใหม่ก็คอมเมนต์ไว้หรือกดติดตามไว้ก็ได้นะครับ
คอมเมนต์ได้ครับ กดติดตามไปก็ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อุ้ย
อุ้ย
มีสองตัวเลยเหรอช็อตนี้
มีสองตัวเลย
นี่
นี่
เราโดนแล้วไง
เราโดนแล้วไง
มีเต้นว่ะ รู้อีกแล้วรู้ดีอีกแล้ว
รู้อีกแล้วรู้ดี
รู้ดีชะมัดเลย
เลย
โอเคได้คีย์
โอเคได้คีย์
เฮ้ยเราขาไม่ติด
ไม่เราขาไม่ติด
อันนี้เรียบร้อยพอเล่นยังไงก็ตาย
นี้ ร้อยพอเล่นยังไงก็ตาย
<coughs> สตรีม
สตรีม
เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
เข้าใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ที่เจ็บ โดนเยอะนะตอนนี้
อุ้ยเจ็บ โดนเยอะนะตอนเนี้ย
เกือบโดนผมแล้วไง
เกือบโดนผมเลย
โอ้ยมันกดวอร์ดอะ
โอ้ยมันกดวอร์ดอะ
โดดไป
โดนไป
ใช้เทนนิสแค่ตีมันก่อน
ไม่แค่ตี
เฮ้ยรถถังรถถังรถถังขอรถถัง
รถถังรถถังรถถังขอรถถัง
รถถังเพิ่มความรวย
ถังเพิ่มความรวยโอเค
โอเค กลางโดน อุ้ย
กลางโดน อุ้ย
ช็อตนี้ มันกันหน่อย
ช็อตนี้ มากันหน่อย
โอ้ไม่ได้อะ
โอ้ไม่ได้อะ
มันโดดผิดตัวผมว่าผมจะโดดไปเลสอะแต่มันไปโดน
มันโดดผิดตัว ผมว่าผมจะโดดไปเลสอะแต่มันไปโดน
ฟอร์เรนอะ พลาดเลยช็อตนี้
พลาดเลยช็อตนี้
ไม่ได้
ไม่ได้
เขาไม่มากันด้วยหลายทีมผมอะ
เขาไม่มากันด้วยแหละทีมผม
เซเนเทียไปอยู่บนอะ
เซเนเทียไปอยู่บน
เรียบร้อยแพ้นะนี่ช็อตนี้
รอย แพ้นะนี่
เซเนเทียไม่ช่วยเลย
เซเนเทียไม่ช่วยเลย
โอ้โหคีปก็ไม่เคลียร์นะเซเนเทีย
คีปก็ไม่เคลียร์นะเซเนเทีย
แตกแตก
แตก
ป้อมแตกด้วยนะเนี่ย
ป้อมแตกด้วยนะ
เอาบ้านแตกนะ
เอาบ้านแตกนะ
ยากจัด
ยากจัด
ตายแล้ว อ้อย
ตายแล้ว
ไม่ทำอะไรได้อ้อย
อ้อย ไม่ทำอะไรได้อ้อย
อ้อยอ้อยเข้าไปทำไมอ้อย
อ้อยอ้อยเข้าไปทำไมอ้อย
เอารวบสวย
เอารวบสวย
โดนสวนตายอีก
โดนสวนตายอีก
จบเลยช็อตนี้ เขาบ้าป่ะ
เขาบ้าป่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตาย
ตาย
ไม่รู้โอ้ต้องถามทีม ก็ออตลอด
ก็ออกตลอด
แล้วก็ใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
แล้วใหม่ก็ กดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยโดนล้านนะ
โดนรัดนะ
โดนล้านได้ไงวะ
รัดได้ไงวะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเขารู้ไงก็ไม่รู้อะ
เหมือนเขารู้ไงก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวน่าจะต่อยเช็คแหละ
น่าจะต่อยเช็คแหละ
แต่เจอสองรอบนะ
แต่เจอสองรอบนะ
ทั้งเวเลสทั้ง
ทั้งเวเลทั้ง
ชาชิดช้าเฉย
ชาชิด
โทษทีมว่าช้าเฉย
ชาเฉย โทษทีมว่าช้าเฉย
มันตีไม่ได้เวเลสยืนตรง
ตีไม่ได้เวเลสยืน
ไม่ส้มทิ้งไป
ไม่ส้มทิ้งไป
เขาไม่รู้อ่ะ
เขาไม่รู้อ่ะ
<coughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
มันตีไม่ได้มันตีอยู่เนี่ยอยู่นะ
ได้มันตีอยู่เนี่ย
มันเอาไม่ได้ ก็ดูเวเลส
ไอ้ก็ดูเวเลส
ถามหน่อย ป่าก็ไม่มีสมัย
ถามหน่อยป่าก็ไม่มีสมัยเพราะป่าตายอยู่
เพราะป่าตายอยู่ งงมากเลย
งงมากเลย
โดนตัวอะไรมาเนี่ย
โดนตัวอะไรมา
โอ้โดดไม่สวยเลย โดนล้างด้วย
โอ้โดดไม่สวยเลยโดนล้างด้วย
ตอนนี้ผมโดดได้เลยตอนนี้
ตอนนี้ผมโดดได้เลย
ตายยัด
ตาย
ที่มันกดเกิด
ที่มันกดเกิด
น่าจะใช่
น่าจะใช่
ไม่ได้กดเกิด
ไม่ได้กดเกิด
ไม่ได้ตายด้วยซ้ำ
ไม่ได้ตายด้วยซ้ำพอเลย
โอ้ย มันเอาคีปไปแล้วอะ
มันเอาคีปไปแล้วอะ
โอ้ยคีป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 มันชนโอ้โห
โอ้ยคีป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 มันชนโอ้โห
ก็คือไม่ดูเลยอะ
ก็คือไม่ดูเลยอะช็อตเนี้ย
ช็อตเนี้ย ที่มันเดินมาตัวหนึ่งเนี่ยโอ้
ที่มันเดินมาตัวหนึ่งเนี่ยโอ้เสียเวลาจัด
เสียเวลาจัด นี่ดูดิเห็นไหม
นี่ดูดิเห็นไหม
เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเอาแล้วไม่ได้เขาไปดู
เนี่ยที่ผมบอกว่า เอาอะไรไม่ได้เขาไปดู
แล้วเขาก็หิวไปเอาคิวกัน
เขาก็หิวไปเอาคิว
โอ้โดนตัน
โอ้โดนตัน
ดีนะมีฟิก
ดีนะมีฟิ
มีฟิกตายแล้วตอนเนี้ย
กตายแล้วช็อตเนี้ย
ทีมตรงนี้
ฉีก
เหมือนเป็นส้มเขาเล่นไม่เป็นอ่ะ
เหมือนเป็นส้มเขาเล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่ก็ไม่รู้อะเขาด่าไปเรื่อยเลยอะ
แม่ก็ไม่รู้เขาด่าไปเรื่อยเลย
นะ
นะ
ผมก็ไม่จริงจังนะ challenge challenge เอาไปเลยผมไม่ค่อยจริงจังแต่แรงก็นิดนึง
ผมว่าจริงจังนะชาเลน เอาไปเลย แต่แรงก็นิดนึง
มีตึงนิดนึงค่าเล่นกับเพื่อนนะ
ตึงนิดนึงค่าเล่นกับเพื่อน
มันล้างโหล
มันล้างโหล
แทงเขากลัวอะไรอ่ะ
มันก็กลัว
เขาดูดเขาไม่ได้ดูฟอร์เรนเขาไม่ดูฟอร์เรนเพราะฟอร์เรนมันมีล้างไง
เขาดูดเขา ไม่ได้ดูฟอเรน เขาไม่ดูฟอเรนเพราะฟอเรนมันมีล้างไง
เขาดูดตัวที่เป็นโลมไง
เขาดูดตัวที่เป็นโลมไง
มันเลยตาย มันเลยเอาไม่ได้ดูดิ
มันเลยตาย มันเลยเอาไม่ได้ดูดิมันล้างได้
มันล้างได้ เออ เม็ดส้มหัวร้อนแน่เลยเม็ดส้มหัวร้อนแน่เลย
ส้มหัวร้อนแน่เลยไม่ส้มหัวร้อนแน่เลย
เม็ดส้มผมหัวร้อนแน่เลย
ส้มผมหัวร้อนแน่เลย
นะ
นะ
20:20แล้วเนี่ย
20:20แล้วเนี่ย
skin ผมจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ skin ก็ยังไม่มีอ่ะ
จะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ skin ก็ยังไม่มีอ่ะ
อุ้ย ที่ตัวไม่ลดนะ
ที่ตัวไม่ลด
เป็นไรวะ
แต่ไม่ลดป่ะ
แต่ไม่ลด
กูเจอแก๊กเม็ดส้มแก๊กเม็ดส้มผลบนเลยเพื่อน
เจอแก๊กเม็ดส้มแก๊กเม็ดส้มป่นบนเลยเพื่อน
แบบบนแบบ
คนเก่งอะธรรมดา
บนจัดๆเลยอ่ะไอ้คิดแม่งบน
บนแบบ บนจัดๆเลยอ่ะไอ้ที่แม่งบนจัดๆเลย
จัดๆเลย เม็ดส้มแก๊กเม็ดส้มผล
คนเก่งยอมเป็นจ้านะ
บนแบบเจ้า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 
บนแบบ เจ้า
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แต่ขนาดอันดับสองของประเทศนะ
แต่ ขนาดอันดับสองของประเทศนะ
แบบโคตรบนอะบนแบบกูไม่อยากตัวไม่เจ้าแบบไม่พวกมึงเล่นกันแบบนี้
แบบโคตรบนอะบนแบบกูไม่อยากดูเจ้าแบบพวกมึงเล่นกันแบบนี้
เปิดไหมพ่อม
บอไม่ได้เปิด
บอไม่ได้เปิด
อ๋อคือพิมพ์แชท
<coughs> พิมพ์มาได้
พิมพ์มาได้
ไอ้เฮียมันเล่นลงมันมีเวลาพิมพ์ไหมครับตอนมันพิมพ์ตอนมันตายอะ
บอมันพิมพ์ต่อมันเดินแย่ไปคนเดียว
บอมันพิมพ์ต่อมันเดินแย่ไป
เชี่ยโหดโหด แล้วชนะวะสรุปตอนนั้น
ก้านกับอะ
การกับ
<laughs> เม็ดส้มก็ยังอาถรรพ์อยู่ว่ะ
เออ ต้องเป็นกูต้อง
ต้องเป็นกูต้อง
อะไร ให้เข้ามาใหม่กดติดตามเลยนะ
เข้ามาใหม่กดติดตามเลยนะ
ไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วแบบ
ไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วแบบ
เฮ้ยเด็กโปกไม่กดติดตามไม่ใช่นะ
เฮ้ยเด็กโปไม่กดติดตามไม่ใช่นะกดไปด้วยนะ
กดไปด้วยนะ
เออ
โอเค
โอเค
มา
เม้นได้นะจะเม้นก็เม้นได้นะ
เม้นก็เม้นได้นะ
จะเม้นก็เม้นได้นะไม่ใช่เงียบ
เม้นก็เม้นได้นะไม่ใช่เงียบ
แบบเหมือนป่าช้านะแชทนะ
แบบเหมือนป่าช้านะแชทนะ
ไปทักอะไรมาวะไอโชว์แน่นอน
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
แป้มวะ
ไม่รู้
ไม่รู้
วมเปิงวมเปิงเปิ
วเปิงวเปิเปิดดึงดังดึงดึง
ดดึงดังดึงดึง โอ้ปะวันนี่เพลงไม่พอ
เอา มีเพลงไม่พอ
เร็วๆนะไอ้สัสจะกินกูจะหมดแล้ว37 นาที
เร็วๆนะ กินกูจะหมดแล้ว37 นาที
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูครั้งแล้วกันให้ดูครั้งทางรอเพื่อน
เดี๋ยวให้ดูครั้งนะให้ดูครั้งของเราเพื่อน
ไอดีผมก็ไม่มีอะไรนะ
ไอ้นี่ผมก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรมากดีผม
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ทีนี้ผมไม่มีอะไรเลย นะ
นี่ผมไม่มีอะไรเลย นะ
อยากคอนแค่3รอบ
อยากคอนแค่3รอบ
แล้วก็เป็น
ก็
นิ
เป็นนิ
โลม่วงบุระโลตัน
โลม่วง ละโลตัน
ดูเอาไป
ดูเอาไป
จะให้ดูไปเรื่อยๆ
จะให้ดูไปเลย
คิริโตนี่ไม่คิริโตนี่ไม่นับนะยังไม่มีนะ
พี่โตนี่ไม่พี่โตนี่ไม่นับนะยังไม่มีนะ
มีแค่นี้แหละ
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 ยิงมีแค่นี้แหละ
เพื่อมาดูกูก็คิริโตกีตา 1 2 3 4 5 6
แต่มึงดูกูก็คิริโตกีตา 1 2 3 4 5 6
7 8 9
7 8 9
10 11
10 11
เอ๊ะตาเตะ
เอ๊ะตาเตะ
ก็คิริโตไป11ตาเลยเพื่อน
ก็คิริโตไป11ตาเลย
ไม่ได้เล่นตัวอื่น
อะไรนะ
มันได้เล่น
ตีโต๊ะ
ก็คิริโตรัวๆเลย
สิ พี่คิริโตรัวๆเลย
โตไป11 ตาเลยเพื่อน
ไหนอ้าว หมดแล้วปะเดี๋ยวตอนนี้
ยัง37 นาที
ยัง37 นาที
หมดทำตาด้วยไง
ใครอยากเข้าใจจบมันจะได้เล่นประมาณ 3ตา
ใครอยากเข้าใจจบมันจะได้เล่นประมาณ3ตา
เออ
คำว่าคิริโต้ฮะก็จะกดมูรากูป่าเลย
คำว่าคิริโต้ก็จะกดมูลานป่าเลย
เฮ้ยมูลามึงมีเบคุยาแล้วนี่เออ
เบียคุยะ ใช่มีเบียคุยะ
ใช่เบียคุยะ
เบียคุยะสักหน่อยละกัน
เบียคุยะสักหน่อยละกัน
ทำไมเขาไม่กดติดตามเราเลย
ทำไมเขาไม่ ติดตามเราเลย
งงใช่ไหมล่ะ
งงใช่ไหมล่ะ
ไปบางคน คนจริงก็ดูนะแต่เขาอุ้ยเหี้ยแต่เขาก็ไม่ได้กดติดตาม
บาง คนจริงก็ดูนะแต่เขาอีกแต่เขาไม่ได้กดติดตาม
ทำไมทุกคนไม่กดติดตามกดจับใคร
ทำไมทุกคนไม่กดติดตาม จะใคร
ไม่ว่าไม่ต้องเป็น ใจจะนอนใจจะยังจะไม่ยังมี น้ำตาแล้ว ฉันจะร้องไห้ได้เลยเดินมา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 ไม่เอายังไงยังไงจะมาปลอบใจ แต่จะฟัง จะเชิญ
อ๋อโทรมาแล้วโทรมาแล้วโทรก่อน
ก็บะ
บะ
มาแล้วมาแล้ว
ก็มาเล่นพา
มาเล่นพา
เดี๋ยวพี่ปิด stream ก่อนครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมที่จนจบนะ
เอาจะเล่นอาวีอะ
ไม่ใหม่ stream หน้า
เล่นอาวีอะ
เอาจะเล่นอาวีอะจะเล่นอาวีอะ
บอ
อ๋อไปยัง
พี่จะปิด stream มาได้
ไปยัง
อ๋อ
อ๋อ
มึงจะเล่นก่อนเอามึงจะเล่นก่อน
นะครับรักษาสุขภาพด้วยครับทุกคน
มึงจะเล่นก่อนเอามึงจะเล่นก่อน
มึงจะเล่นก่อน
มึงจะเล่นก่อน
เป็นไรวะอาเวีย
มึงจะเล่นเหรออาวี
มึงจะเล่นเหรออาวี
โอ้แต่ว่าถ้าตัวจะเล่นเดี๋ยวพี่เล่นให้
เออมาเดี๋ยวครับพี่
จิมมี่